ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม เอ่อ Escape Fish Stop มาในรูปแบบของเกม สาม ดี นะครับ อ่า คือมันเป็นเกมอะไรครับทุกคน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับผม และวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ มันคือเกมผีทุกคน เกมผี ใช่ เกมผีจริงๆทุกคน ใช่ครับ ไป อย่ารีรอเลย ไปเล่นกันเลยครับท่านผู้ชม งั้นผมจะเลือกด่านกำแพงสีขาวก่อนเนาะทุกคน กำลังโหลด กำแพงสีขาว ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของ ทันใดนั้นเองก็มีรถตู้จอดข้างฉัน มีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถ คนหนึ่งรวบตัวฉัน อีกคนหนึ่งเอาถุงมาคลุมหัวฉัน และทุกๆอย่างก็มืดลงไป รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว เอาแล้วทุกคน เอาแล้วครับ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ว่าแต่ใช้ไฟฉายไงเนี่ย
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ยทุกคน
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา
อะไรเนี่ยทุกคน
สวัสดี ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้
เฮ้ย
และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า
เฮ้ยมาจากดังพง
การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป แต่ไม่ต้องห่วง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ
เฮ้ย
การปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์
ระหว่างรอมันบ่นทุกคนแล้วก็มาหา
เอ๊ะแต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
แล้วก็มาเปิดไฟมาทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าคุณทำอะไรลงไป
ล็อกอะ
หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่
เอ้ย
เอาเถอะ
นี่อะไรอะ
ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้
ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ
วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ
อะไรเนี่ย
แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล
อะไรเนี่ยทุกคน
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
เฮ้ย
ฮะ แค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่
อะไรเนี่ยมันบ่นอะไรเนี่ยทุกคนผม
นั้นหรอ คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ
มันจะเอากุญแจจากไหนเนี่ย
ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว
โอ้ยมันปลดล็อกประตูให้แล้วมันบอกว่า
ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
ไม่มีชักโครกให้แกหรอก อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยกุญแจกุญแจทุกคน กุญแจข้อมูล อ้าวเฮ้ย อ่านเร็วจังเลย ล็อก อ๋อ ต้องเปิด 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 ใช้ยังไงทุกคน อ้าว ใช้ยังไงเนี่ย อ๋อเลื่อนลูกกิ้งเมาส์ทุกคน แล้วมันมันปลดล็อกยังไงเนี่ยฮะ มันจะปลดล็อกยังไงทุกคนเฮ้ยวิ่งได้วิ่งได้ทุกคนวิ่งได้นี่นี่นี่วิ่งได้วิ่งได้ทุกคน ปลดล็อกดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย เปิดดิ โอ้โห เอาอะไรอะทำไมมันผมเปิดไม่ได้อะ ทำไมผมเปิดไม่ได้เนี่ย อ๋อเฮ้ยอ๋อกดคลิกขวา ท่านผู้ชม มาแล้วเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
อ้าวเฮ้ย
แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
อืมเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวทุกคนทำไงดีอ่ะ อุ้ยยิ่งปิดไฟก็ยิ่งน่ากลัวสิฮัลโหลเปิดไฟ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  โอ้โห อืมตรงนี้มีอะไรบ้างเปิดไฟก่อนทุกคนไม่งั้นไม่ได้อ่ะ ไม่งั้นผมกลัวตายแน่เลยอ่ะ โอ้ยล็อกมาเลยทุกคน อ๋อคือผมต้องหาถังถังข้าวสาร ให้ได้ประมาณห้าใบเหรอทุกคน ถึงผมจะแบบสามารถชนะได้เนี่ย คือผมต้องหาถังข้าวสารให้ได้ประมาณห้าใบ เอาดู ช่วงนี้มีข่าวหลายคนเฮ้ยช่วงนี้มีข่าวคนหายเยอะมาก เจ้านายหลายท่านคงจะเดาได้ไม่ยากว่าสาเหตุที่คนหายไปเป็นเพราะอะไร ผมจึงอยากให้คุณ ทุกท่านเตรียมสถานที่ให้พร้อมเพื่อที่จะได้รับที่เพื่อจะได้รองรับคนเหล่านั้นด้วยความห่วงใยนอพอติกคืออะไรทุกคน การลักพาตัว อะไรเนี่ยอะไรเอ้ยเอ้ย กินกินได้ไหมทุกคน กินไม่ได้อีกหืม มีอะไรซ่อนอยู่ไหมเนี่ย มันล็อกอะทุกคน ทำไงดีอะ มันล็อกอะ มันล็อกอะทุกคน ผมวิ่งแล้ว คือผมจะต้องทำยังไง ต้องหากุญแจจากไหน ยังไงยังไง เอ้าเฮ้ยทุกคนผมมาหากุญแจจากไหนดีเนี่ยฮะ โอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ยทุกคน อย่างนี้ก็สวยครับผม ทุกคนมันเปิดได้แล้วมันเปิดได้แล้ว โคตรน่ากลัวดูดิดูหน้ามันดิ ผมเปิดไฟก่อนแล้วกันผมกลัวโคตรน่ากลัว อืมอืมอืม น่ากลัวเกิน ไปทุกคน เจอถังข้าวสารละ เรารีบออกจากประตูห้องนี้กัน โอ้ย ผม ผมเราเปิดดูวะ เราเดินเกมเร็วกันทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว มาห้องใหม่แล้ว โอ้ย ตรงนี้เปิดได้ ทุกคน ผมไม่กล้า มันเอาผ้ามาปิดอย่างนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ โอ้ เดินไม่ได้ทุกคน เดินไม่ได้ โชคดีไป ผมต้องไปเปิดไฟก่อนทุกคน ไม่งั้นผมกลัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ระหว่างเรา อุ้ยอุ้ยเจอถุงข้าวสารห้าอันแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยเข้าไม่ได้ทุกคน เข้าไม่ได้ ไปเปิดไฟให้หมดก่อนดีกว่า เผื่อเผื่อ เฮ้ยสามอันแล้วทุกคนสามอันแล้ว โอเค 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 แบบนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนึกว่ามันเป็นทางตก ผมเปิดไฟให้หมดก่อน ผมกลัว เอาแล้ว ลงมาแล้ว
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
อุ้ย ไปเปิดกัน
มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม
อ้าวเฮ้ย
นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
อ้าว ลิฟต์นี้จะถูก
แล้วไง
เปล่าหรอก
จะถูกควบคุมโดยมันเหรอ
แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่
เฮ้ย
เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
จะจัดการยังไงเนี่ย
แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
จะจัดการยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงมาแล้ว เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคน เอ้ย ไม่เอาแบบนี้ทุกคน เฮ้ย อือทุกคน
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
ไปไปไปทุกคน ขึ้นลิฟต์กัน ขึ้นลิฟต์กัน ลิฟต์เปิดแล้ว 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 โอ้โห เป็นลิฟต์ที่แบบว่า เป็นลิฟต์ที่โคตรน่ากลัว
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้ และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน
ส่วนน้อยตรงไหนทำอันตรายได้เนี่ยโอ้ผมกลัวแทบตาย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs>
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์
เฮ้ย
เชื่อฉันนะ
เขาจะใช้ร่างกายผมทุกคน
โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ตาย
เฮ้ย ลิฟต์ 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 ลิฟต์เปิดแล้วทุกคน ได้ยินเสียงติ้ง เอาแล้ว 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 เออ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  เอ้ยปิดได้ไหมเนี่ยทุกคน เราอยู่เถอะทุกคน
คุณรู้ไหมคุณนั้นเคยตาย
ยังได้ยินเสียงอยู่เลยเนี่ยโอ้ย
คุณเคยตายเคยตายแต่ลืมไป
ไปเถอะผม ไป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 มันไปปล่อยเสียงเพลงนั้นไปทุกคนอย่าลืมมันไปลืมมันไป เอามันเปิดให้อยู่แล้วนี่ทุกคนผมลืมกระสอบเฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ spacebar เพื่อดูข้างหลัง เอาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดมาแล้ว เปิดมาแล้วทุกคน เปิดมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวโอ้ โอ้หนีหนี อย่ามายุ่งกับผมไปไป โอ้วิ่ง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  โอ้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  เออทุกคน ตกใจอ่ะ ดูเลือดผมดิเอาใหม่ทุกคนตั้งสติแล้วทำใหม่ มา ผมจะวิ่งให้น้อยที่สุด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะ
เฮ้ยมันยืนอยู่นั่นทุกคนมันยืนอยู่นั่นทุกคน
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับห่วงที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูป
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย เปิดไฟเปิดไฟไปเลยเว้ยอย่าตามมาอย่าตามมาไอ้เปิดประตู ปิดประตูเหมือนพิกกี้เลยเนี่ย เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดมีอะไรมีอะไรใส่มาให้หมด โอ้ยหิวเลือดมียาทุกคนมียามียามียา ใช้กันใช้กันใช้กัน อ๋อ ทุกคนสุดยอดละ แต่ว่าผมจะต้องหนีมันอีกรอบหนึ่งทุกคน เอาละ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 
ทั้งนี้ขอให้ประชาชน
เอาละ
อยู่ในความสงบ
ไปเลยเว้ย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เอาเฮ้ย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 พี่ทาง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 อย่ามายุ่งเออเออผมจะตาย วิ่งวิ่งวิ่ง เปิดประตูเปิดประตูโอ้โอ้โอ้ my god
ในตู้นั้น
โอ้ยซ่อนไม่ได้ซ่อนไม่ได้
น่าสนใจ
โอ้ซ่อน
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
โอ้โห โอ้ ทุกคน โอ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ชั่วพริบตาที่ขาของฉันก้าวเข้าตู้ฉันรู้สึกได้ทันทีเลยว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป อ้าว จบงี้เลยเหรอทุกคน อ่ะ จบแค่นี้ อะไรกันครับผม ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอ่ะ ก็ชนะแล้วอ่ะอืม ทำไมมันง่ายอย่างนี้อะครับทุกคน ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็ชนะแล้วอ่ะเนาะอืม ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็ ชนะเกมแบบ easy easy แล้วนะครับผมอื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 ม ก็ชนะแล้วอะเนาะอืม ขอแอคหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคครับผม ก็คลิปของผมนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ จะมีสาม อี พี ครับผม เพราะว่ามันมีสามตอนทุกคนเห็นไหมนี่ เออมันมีสองตอนนี่ทุกคน คือ จะมีอีก อี พี หนึ่งนะครับผม เป็นตอนระเบียงยามพลบ ยามพลบ แววเสียงเลไลเอออ่านผิดขออภัยครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้แบบของแบบนี้ของผมนะครับ แบบน่ากลัวน่ากลัวหรือว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด กดแชร์ทำท่ากี่ดูกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปของผม ต่อไป ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปของผม ไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย